สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาปากกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราก็มาดูแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ก็จะมีลักษณะของลมตะวันตกระดับบนนะครับ ก็ยังคงปกคลุมในส่วนของบริเวณภาคเหนือของเราอยู่นะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะครับ ก็ทำให้ทางภาคเหนือตอนบนของเรานะครับ มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ส่วนภาคเหนือตอนล่างวันนี้เองก็มีอากาศที่เย็นในตอนเช้าได้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ แล้วก็กลางวันมีอากาศที่ร้อนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ยอดดอยนะครับก็ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่นะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะครับ ก็มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ ในตอนกลางวันก็มีอากาศที่ร้อนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ยอดดอยนะครับ ก็ยังคงมีอากาศหนาวอยู่นะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ในระยะนี้นะครับ ภาคเหนือของเราโดยเฉพาะตอนบนนะครับ ก็ยังคงมีอากาศที่หนาวเย็นอยู่ในหลายพื้นที่นะครับ ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขับรถสัญจรช่วงนี้นะครับ บริเวณที่มีหมอกขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไว้ตัวนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงแต่นี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน